อนนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกับ Virtual Reporter Power by AIS 5G กับคุณนิวณัชชากันก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีคุณยุคนคุณรพีพันธ์และรวมไปถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศกันหน่อยเริ่มที่จีนครับเกิดเหตุสลดครับหลังจากที่ในจีนเนี่ยหลังคาโรงยิมของโรงเรียนแห่งหนึ่งพังถล่มลงมาเพราะเจอกับฝนตกหนักทำให้มีผู้เสียชีวิต 11 รายเลยนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่โรงเรียนมัธยมต้นหมายเลข 34 ในเขตหลงชาเมืองฉีฉีฮานะครับเมื่อบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งเข้าไปช่วยชีวิตแหละครับโดยระบุว่ามีผู้ที่ติดในซากหลังคา 19 รายครับ 4 รายเนี่ยหนีออกมาได้ขณะที่ 15 รายได้รับการช่วยเหลือออกมาจากซากแล้วแต่มีผู้รอดชีวิตในกลุ่มนี้เพียง 4 รายเท่านั้นตำรวจจับกุมบุคคลที่รับผิดชอบอาคารดังกล่าวแล้วครับและผลสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่าเป็นคนงานก่อสร้างที่แอบวางแร่เพอร์ไลท์ซึ่งเป็นแร่หินแก้วภูเขาไฟประเภทหนึ่งที่ปูบนหลังคายิมและมันอุ้มน้ำฝนไว้บริเวณมากเป็นสาเหตุสำคัญทำให้เกิดหลังคาถล่มเนี่ยแหละครับขณะที่หลายภูมิภาคของจีนเจอกับฝนตกหนักในช่วงสุดสัปดาห์นี้ทำให้เกิดน้ำท่วมและก็สร้างความเสียหายในบางพื้นที่นะครับ ไปดูที่กัมพูชาครับเพิ่งผ่านการเลือกตั้งไปเมื่อวานนี้เองนะครับแล้วก็พรรคของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนชนะแบบถล่มทลายและเป็นการปูทางให้ลูกชายของเขาคือฮุนมาเน่เนี่ยสืบทอดอำนาจต่อแทนพ่อของเขาด้วยโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งของกัมพูชาเนี่ยประกาศผลการเลือกตั้งทั่วไปอย่างไม่เป็นทางการเมื่อคืนนี้นะครับพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP ของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนกวาดที่นั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปเกือบทั้งหมดเลยครับ125 ที่นั่งและเสียไปเพียง 5 ที่นั่งให้กับพรรคฟุนซิกเป็กภายใต้การนำของเจ้านโรดมรณฤทธิ์นะครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมีผู้ใช้สิทธิ์สูงสุดเป็นประวัติการของกัมพูชาที่ 84.58% แต่ก็พบว่ามีบัตรเสียค่อนข้างสูงเลยนะครับในบางหน่วยก็อาจจะเป็นหนทางเดียวที่ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเขาก็ต้องการแสดงออกเพื่อสนับสนุนฝ่ายค้านด้วยนะครับก่อนหน้านี้มีการจับตาครับเพราะว่ามีเสียงวิจารณ์ในเรื่องของความโปร่งใสการเลือกตั้งมีการปราบปรามฝ่ายค้านทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมืองก่อนการเลือกตั้งอีกทั้ง 17 พรรคที่ลงสมัครเนี่ยก็เป็นเพียงพรรคเล็กก็ไม่ได้มีผลนัยยะสำคัญใดๆอยู่แล้วและคาดว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นเพียงกระบวนการสืบทอดอำนาจเพื่อให้พลเอกฮุนมาเนตลูกชายคนโตของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนได้รับเลือกเป็นสสซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เขามีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสืบต่อจากพ่อของเขาท่ามกลางผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนรุ่นใหม่มากขึ้นและก็ไม่ได้มีความทรงจำในยุคสงครามหรือว่ายุคเขมรแดงจึงเกิดคำถามว่าฮุนมาเน่เนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์เป็นผู้นำประเทศที่โอนอ่อนลงได้หรือไม่นะครับ แม้เขาจะจบการศึกษาจากต่างประเทศอยู่ในกองทัพมานานหลายปี แล้วก็มีการเตรียมตัวเข้าสู่การเมืองมานานแล้ว แต่เขาเองไม่เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาก่อนในระดับสูงด้วย นี่เป็นคำถามโตๆที่ตอนนี้กัมพูชาโดยเฉพาะการเมืองก็ร้อนแรงเหมือนกันครับ ทั้งหมดคือช่วงของ Virtual Reporter Powered by AIS 5G นะครับทั้งสองท่านและรวมไปถึงท่านผู้ชมครับ